สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาก ๆ เลยเกี่ยวกับอ้อยพันธุ์ใหม่ๆอะค่ะ โดยเฉพาะพันธุ์ CSB 11612 ที่มีคนส่งข้อมูลเชิงลึกมาให้เราลองดูกัน เดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดกันนะคะว่า พันธุ์นี้มีอะไรพิเศษบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ก็จากข้อมูลที่ได้มานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องอ้อยพันธุ์ CSB 11612 นี่แหละครับ ทั้งลักษณะสำคัญสำคัญ ผลผลิตเป็นยังไงเหมาะกับพื้นที่แบบไหน แล้วก็มีจุดเด่นอะไรบ้างตามที่เอกสารเขาระบุมาเลยครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานก่อนเลย ชื่อพันธุ์ CSB 11612 นะคะ เป็นลูกผสมแบบเปิดมาจากแม่พันธุ์ K99209 ตรงคำว่าลูกผสมแบบเปิดนี่มันหมายถึงอะไรคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
อ๋อครับลูกผสมแบบเปิดเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นการผสมเกสรแบบธรรมชาติอะครับไม่ได้เจาะจงว่าต้องใช้พ่อพันธุ์ตัวไหนมาผสม คือปล่อยให้มันผสมกันเอง ซึ่งบางทีมันก็ได้ลักษณะหลากหลายออกมานะครับแต่พันธุ์นี้เขาก็คัดมาแล้วว่ามีลักษณะเด่นตามที่ต้องการ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญที่เกษตรกรอยากรู้ที่สุดเลย คือผลผลิต
ค่ะ ผลผลิตเป็นไงคะ
ข้อมูลบอกว่าผลผลิตค่อนข้างดีเลยครับ อยู่ที่ประมาณ 16-18 ตันต่อไร่
โห 16-18 ตันต่อไร่
ครับ แต่ต้องย้ำนิดนึงว่าตัวเลขนี้คือในเขตชลประทานนะครับ ต้องมีน้ำเพียงพอ
อ๋อ ค่ะค่ะ ในเขตชลประทาน 16-18 ตันต่อไร่ถือว่าน่าสนใจมากนะคะ ถ้าเทียบกับพันธุ์อื่นๆทั่วไปถือว่าเด่นไหมคะ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากเลยครับสำหรับพื้นที่ที่มีน้ำถึงนะ เป็นตัวเลขที่จูงใจเหมือนกัน แต่ก็แน่นอนว่าต้องจัดการน้ำให้ดีด้วย
ค่ะ แล้วค่าความหวานล่ะคะสำคัญไม่แพ้กัน
ใช่ครับ ค่าความหวานหรือที่เรียกว่า CCS นะครับ ย่อมาจาก Commercial Cane Sugar ก็คือตัววัดปริมาณน้ำตาลที่โรงงานจะหีบได้จริง ๆ สำหรับพันธุ์นี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11-13 CCS ครับ ตอนอ้อยอายุสัก 11-12 เดือน ซึ่งก็ถือเป็นค่ามาตรฐานที่ดีไม่ได้ด้อยเลยครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือทั้งปริมาณทั้งคุณภาพน้ำตาลดูดีเลยนะคะ ถ้าอยู่ในพื้นที่ชลประทาน แล้วลักษณะการเติบโตล่ะคะ การแตกกอหรือว่าขนาดลำต้น มันมีผลต่อการจัดการหรือผลผลิตรวมๆไหมคะ
มีผลแน่นอนครับ การแตกกอเนี่ยตามข้อมูลคือประมาณ 4-6 ลำต่อกอ
ค่ะ 4-6 ลำ
ครับ ซึ่งถ้าคำนวณคร่าวๆต่อไร่ก็จะได้ราวๆ 9,000 ถึง 10,000 ลำต่อไร่เลย
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ถือว่าจำนวนลำต่อพื้นที่เนี่ยค่อนข้างดีเลย มันก็ส่งผลดีต่อผลผลิตรวมอยู่แล้ว ส่วนขนาดลำต้นก็ไม่เล็กนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2.84 เซนติเมตร ลำค่อนข้างใหญ่เลย
เกือบ 3 เซนเลยนะคะ
ครับ อาจจะช่วยเรื่องน้ำหนักต่อลำได้ดี แต่ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องการหักล้ม ถ้าเจอสภาพอากาศแรงๆอะนะครับ ส่วนทรงพุ่มเขาบอกว่าปานกลางลำต้นค่อนข้างตั้งตรง อันนี้น่าจะจัดการง่าย เก็บเกี่ยวง่ายครับ
แล้วเรื่องดินล่ะคะ พันธุ์นี้เขาจู้จี้เรื่องดินไหมต้องการดินแบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ข้อมูลระบุว่าเหมาะกับดินร่วนปนทราย แล้วก็ดินร่วนเหนียวครับ ซึ่งก็เป็นดินที่เจอได้ทั่วไปในพื้นที่ปลูกอ้อยส่วนใหญ่นะครับ แสดงว่าน่าจะปรับตัวได้ค่อนข้างกว้างเหมือนกันเรื่องชนิดดิน
อืม แล้วเรื่องโรคที่สำคัญสำคัญอย่างโรคเขียวเน่าแดงล่ะคะ อันนี้ชาวไร่น่าจะกังวลกันเยอะ
ใช่ครับ โรคเหี่ยวเน่าแดง หรือ Red Rot นี่เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน เป็นเชื้อราที่มันเข้าไปทำลายเนื้ออ้อยข้างในทำให้ผลผลิตทั้งน้ำหนัก ทั้งความหวานลดลงได้เลย จากข้อมูลเนี่ยพันธุ์ CSB 111612 มีความต้านทานโรคนี้ในระดับปานกลางครับ
ปานกลาง
ครับ คือไม่ได้ต้านทานแบบเด็ดขาด แต่ก็ไม่ใช่ว่าอ่อนแอมาก ก็ยังต้องมีการเฝ้าระวังมีการจัดการที่ดีอยู่ครับ แต่ก็ยังดีกว่าพันธุ์ที่อ่อนแอไปเลย
ค่ะ เข้าใจค่ะ นอกจากข้อมูลตัวเลขพวกนี้แล้ว พวกรูปร่างหน้าตาลักษณะทางกายภาพที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย มันมีจุดไหนที่เด่นๆ หรือใช้แยกแยะพันธุ์นี้ได้บ้างคะ ดูจากข้อมูลรูปถ่ายที่ให้มา
มีหลายจุดที่น่าสนใจเลยครับ อย่างแรกคือไส้ข้างในลำต้น เขาบอกว่าเป็นแบบไส้ตัน ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความแข็งแรงของลำต้นได้
อ๋อ ไส้ตัน
ครับ ส่วนตาอ้อย ตาที่มันจะงอกเป็นต้นใหม่เนี่ย มีลักษณะเป็นรูปไข่ ปลายจะแหลมๆหน่อย แล้วก็ฐานของตาจะอยู่ชิดกับรอยกับใบพอดีเลย อันนี้เป็นจุดสังเกตเล็ก ๆ ที่ค่อนข้างเฉพาะตัวนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ มีรายละเอียดดีนะคะ แล้วอย่างอื่นล่ะคะ พวกกาบใบสีหรือว่าลักษณะปล้อง มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์อีกไหมคะ
ครับ กาบใบเนี่ยเขาบรรยายลักษณะว่าคล้ายๆ ฝักกระจับ อันนี้อาจจะต้องเห็นของจริงเทียบถึงจะชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ ฝักกระจับ
ส่วนใบด้านนอกจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ส่วนด้านในจะเป็นรูปหอกขาวหรือหอกยาวๆหน่อย ถ้าดูส่วนบนๆของลำต้นนะครับ จะเห็นว่ามีสีเหลืองอมเขียว แล้วก็ปล้องเนี่ยค่อนข้างตรง แต่ว่าโคนปล้องจะโตกว่าส่วนอื่นนิดหน่อย แล้วก็มีรายละเอียดบอกว่ามีขนที่กาบใบด้วย อันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงเวลาเข้าไปทำงานในไร่ อาจจะคันได้บ้าง
อ๋อ มีขนด้วย
ครับ แล้วก็สุดท้ายคือ ลักษณะคอใบจะเป็นสีเขียว รูปทรงคล้ายๆ สี่เหลี่ยม แต่ขนาดสองข้างมันจะไม่เท่ากันนะครับ
โห รายละเอียดทางกายภาพนี่เยอะเหมือนกันนะคะ ต้องสังเกตดีๆเลย สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ อ้อยพันธุ์ CSB 11-612 ก็ดูมีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องผลผลิตที่ค่อนข้างสูงในเขตชลประทาน ค่าความหวานก็ดีใช้ได้ มีความต้านทานโรคเหี่ยวเน่าแดงระดับปานกลาง แล้วก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่ใช้ระบุพันธุ์ได้ค่อนข้างชัดเจน
ถูกต้องเลยครับ ข้อมูลพวกนี้ก็ให้ภาพรวมคุณสมบัติของพันธุ์นี้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่
ผมว่ามันก็น่าชวนคิดต่อนะครับว่า ในสถานการณ์จริง ๆ ของการทำไร่อ้อยเนี่ย นอกจากคุณสมบัติที่เราคุยกันตามข้อมูลนี้แล้วเนี่ย พวกปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ เช่น สภาพอากาศแต่ละปีที่ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ หรือว่าต้นทุนปุ๋ยยาเดี๋ยวนี้ก็แพงขึ้น ความพร้อมเรื่องเครื่องจักรเก็บเกี่ยวในพื้นที่ หรือแม้แต่ความต้องการของโรงงานน้ำตาลแถวนั้น ปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีผลต่อการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรมากน้อยแค่ไหนครับ เวลาที่เขาต้องเลือกว่าจะปลูกพันธุ์ CSB11-612 นี้ดีไหม หรือจะปลูกพันธุ์เดิมที่คุ้นเคย หรือรอพันธุ์ใหม่ๆ ที่อาจจะออกมาอีกในอนาคต อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ